สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็ จะมาตอบคำถามของลูกค้าที่อยู่ในกลุ่ม LINE
ค่ะ
ของเรานะซึ่งเรียกว่าอะไรนะ Crane Tax Auditor อะไร
ค่ะค่ะ
นะ ที่เข้ามาถามนะก็มีตอนนี้มีกันอยู่ประมาณ26ท่านมั้ง ก็ผมก็ได้มีโอกาสไปเปิดไลน์ดูในกลุ่มแล้วก็เห็นมี สมาชิกท่านหนึ่งไม่รู้เป็นลูกค้าหรือเปล่าแต่เป็นสมาชิกเนี่ยนะฮะก็เข้ามาถามเกี่ยวกับว่ากำลังสับสน เกี่ยวกับ คำว่าค่าจ้างทำของ ว่าค่าจ้างทำของเนี่ยถือเป็นเงินได้40วงเล็บอะไร คือเงินได้พึงประเมินเนี่ย
อือหือ
ของสรรพากรนะฮะมีประเภทที่1ถึงประเภทที่
อ่าค่ะ
8เขากำลังถามว่าค่าจ้างทำของที่เรามักจะเรียกชื่อมันว่าค่าจ้างทำของเนี่ยมันเข้าชื่อตาม40วงเล็บ1ถึง8เนี่ยดูยังไงบ้าง
อือหือ
ก็จะมาขอพูดให้ฟังอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ก็คือเท้าความนะฮะ ถ้าเกิดมันเป็นจ้างทำของที่ออกแค่แรงอย่างเดียวคือเรารับจ้างออกแค่แรงอย่างเดียวไม่ได้จัดหาสัมภาระอะไรเลยเนี่ย
อืม
มันถือเป็น40วงเล็บ 2มันคือค่าจ้างทำของ
สอง ค่ะ
ถ้ามันเข้า40วงเล็บ2เนี่ยก็คำนวณหักหน้าที่จ่ายตามอัตราก้าวหน้า
ค่ะ
จบนะฮะอันนี้กรณี
40วงเล็บสอง
40 วงเล็บ2ออกแค่แรงงานอย่างเดียว
ค่ะ
ทำคนเดียว
ค่ะต่อไปจะเข้าหกหรือเปล่า
ต่อไปก็คือ40วงเล็บ6ก็คือวิชาชีพอิสระคืออะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้าน
ค่ะ อาชีพ
อาชีพการแพทย์หมอทนายความวิศวกรสถาปนิก
วิชาชีพอ่า
บัญชี
ค่ะ
แล้วก็ปาณิสินพวกนี้ถ้ามันเข้ากลุ่มอาชีพพวกนี้นะ
ค่ะ
ก็ตีเข้าไป40วงเล็บ6เลยถือเป็นวิชาชีพอิสระเลยไม่ต้องไปประเมินว่าเป็น2เป็น7เป็น8เลย
อืม
พอมันเป็นวิชาชีพอิสระเนี่ยกลุ่มนี้6ตัวนี้ให้เข้า40วงเล็บ6เลย
ค่ะ
โดยไม่สนใจว่าเขาจะจัดหาอุปกรณ์อะไรของเขามาอะไรคือมาทำอาชีพนี้รับเหมาเนี่ยเข้านี่เลย
ค่ะ ต่อไปต้องพิจารณาไหมว่าเป็น40วงเล็บเจ็ด
ต่อไป ถ้ามันเป็นอาชีพนี้ก็เข้า6เลยไงฮะ
เจ็ดเจ็ดละค่ะอาจารย์
อ๋อ6ก็แค่6อาชีพนั้นนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ปัญหาประเด็นก็คือจ้างทำของที่คนมักจะสับสนก็คือ40วงเล็บ7หรือ40วงเล็บ8เนี่ยดูยังไงคือประเด็นของเราจะมาพูดเรื่อง40วงเล็บ7กับ8เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
7เนี่ยคือการรับเหมา
อืมหือ
รับเหมาหมายถึงการหาแรงงานแล้วก็มีอุปกรณ์
ที่สำคัญ
สัมภาระที่สำคัญคือเวลาคุณไปรับทำงานเนี่ยคุณจะต้องหาแรงงานไปช่วยทำอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
มีพนักงานมีไปและมีอุปกรณ์ไปช่วยในการทำงานด้วยให้มองตัวอย่างรับเหมาก่อสร้างคุณต้องมีอุปกรณ์อยู่แล้วคุณต้องมีแรงงานนั่งรถกระบะท้ายรถไปนั่งกันหลายคนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้จะเป็นรับเหมาได้ก็ต่อเมื่อมันมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นสำคัญคือ จัดหาสัมภาระที่สำคัญ
อือหือ
นอกเหนือจากอุปกรณ์
ค่ะ
ก็คือไอ้ตัววัตถุดิบที่คุณเอามาใช้ในงานก่อสร้างเนี่ยที่มันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในงานนั้นน่ะ
อืม ค่ะอิฐหินปูนทราย
พวกนี้คุณจะต้องหามาด้วยมันถึงจะเข้าการรับเหมา
ค่ะ ค่ะ
โดยการรับเหมานั้นหมายถึงว่าคุณมีทีมงานแล้ว
อือหือ
มีทีมงาน
เหมาทั้งหมดเลย
เหมางานหมดเลย
ค่ะ
คนที่จ้างคุณจ่ายแค่เงินอย่างเดียว
ค่ะ
ลักษณะนี้จะเป็นการรับเหมา คราวนี้มันมีความเหลื่อมล้ำกันนิดนึงกับ
มันแตกต่าง
40 วงเล็บ
ค่ะ
8 ซึ่งคำว่า 40 วงเล็บ8เนี่ยมันคือการทำธุรกิจ
อือฮึ
เรียกว่าการทำธุรกิจเลย
อืม
พอเป็นการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ไปเข้า 40 วงเล็บ 7 แล้วมันไปเข้า 40 วงเล็บ 8
ค่ะ
โดยปริยาย
ค่ะ
คราวนี้คำถามก็คือ
การทำธุรกิจนี้เป็นยังไง
ดูยังไงว่ามันเป็นการทำธุรกิจ
ค่ะ
คือในเว็บต่างๆ ในอะไรก็ตามมันจะเขียนอย่างเงี้ยในหนังสือเป็นการทำธุรกิจที่ไม่ใช่ 1-7 เข้า 8 เป็นการทำธุรกิจพาณิชยกรรมอุตสาหกรรม คราวนี้ไอ้คำว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไง
อือฮึ
ไม่บอกรายละเอียดมา
ค่ะ
คุณก็เลยต้องมาฟังคลิปนี้ฮะว่าธุรกิจมันคืออะไร คือถ้ามันจะเข้า 40 วงเล็บ 8 ได้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นในรูปแบบของธุรกิจ
อืม
และก็มีต้นทุนในการ
ทำงานสูง
ทำงานสูง มันสองคำนี้นะที่คุณจะต้องตีว่ามันเป็น
ค่ะ
40 วงเล็บ 8 ต้นทุนสูง
อือฮึ
กับมันเป็นในรูปแบบของธุรกิจ
ธุรกิจ คราวนี้ต้นทุนสูงเอาต้นทุนสูงก่อนดีกว่า
คราวนี้ ถ้ามันมีต้นทุนสูงเป็น 40 วงเล็บ 8 โดยไม่ไปดูด้วยเป็นรูปแบบธุรกิจหรือเปล่า ถ้าต้นทุนสูงเป็น
อ่า
40 วงเล็บ 8 เลย
40วงเล็บ8ต้นทุนสูงนี่เป็นยังไงคะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าต้นทุนสูง
โอเค คือผมจะตอบให้ฟังนะฮะ มันไม่ใช่เกิดจากความคิดของผมด้วยการมโนขึ้นมาเอง มันเกิดจากข้อหารือของสรรพากร ผมก็จะอ้างจากสรรพากรแล้วกัน สรรพากรบอกว่าคำว่าต้นทุนสูงหมายถึงค่าใช้จ่ายที่คุณรับงานเนี่ย รับงานทำมาเนี่ยที่เขามาจ้างคุณทำงานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าค่าใช้จ่ายที่คุณจ้างแรงงาน จ่ายเงินเดือน จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆในการรับงานมาเนี่ย ทั้งปีเอามารวมกัน
อืม
คือค่าใช้จ่ายของคุณทั้งปีเอามารวมกัน แล้วมันมีจำนวนเงินเนี่ยที่สูงกว่า 40% ของเงินได้ที่คุณรับงานทั้งปี
อืม
ถือว่าสูงแล้ว
สูงละเป็น40วงเล็บ8
เป็น 40 วงเล็บ 8 เลยถ้ามันสูงเกินกว่า 40%
อันนี้คือความหมายของคำว่าค่าใช้จ่ายสูง
ค่าใช้จ่ายสูงดังนั้น
ต้นทุนสูง
เวลาที่คุณจะวิเคราะห์ว่าคุณมีค่าใช้จ่ายสูงเข้า
ค่ะ
40 วงเล็บ 8 ไหม ก็คือคุณจะต้องรู้ว่าเงินได้ที่คุณรับเข้ามาทั้งปีมันเท่าไหร่
ราย ค่ะ
และค่าใช้จ่ายที่คุณจ่ายขึ้นที่เกิดขึ้นจากเงินได้ตรงนั้นมันเท่าไหร่ เอามาเทียบกัน ถ้ามันสูงกว่า 40% นั้นเป็น 40 วงเล็บ 8 ทันที
ค่ะแล้วลักษณะของคำถามต่อมานะคะก็คือในลักษณะของการที่ว่ามีลักษณะเป็นการประกอบธุรกิจเป็นเชิงธุรกิจเนี่ยดูยังไงคะอาจารย์
ถ้าเกิด ต้นทุนไม่สูง ถูกว่าถ้าเกิดต้นทุนไม่สูงคุณก็ต้องไปดูอีกว่าถ้าต้นทุนไม่สูงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ 40 วงเล็บ 8 แล้ว
อืม
แต่คุณจะต้องมาดูอีกเงื่อนไขนึงคือเป็นในรูปแบบธุรกิจไหมถ้าเป็นในรูปแบบธุรกิจมันต้องเป็น 40 วงเล็บ 8 แม้ต้นทุนไม่สูงก็ตาม
ค่ะ
คราวนี้ในการเป็นรูปแบบธุรกิจนั้นมันดูอย่างไรก็ต้องดูที่ว่าเช่นถ้าเป็นรูปแบบธุรกิจมันควรจะต้องมีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะ
อืม
บางกิจการอาจจะมีรายได้ไม่ถึง1.8 ล้านก็อาจจะไม่จดดังนั้นตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวชี้วัดเท่าไหร่
ค่ะ
ตัวชี้วัดน่าจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ย มีกรรมสิทธิ์ในสำนักงานอาคาร
มีกรรมสิทธิ์ อืม
ที่เป็น
ที่ตั้งของ
สถานประกอบคุณอ่ะเป็นหน้าร้านคุณอ่ะ
เป็นฐานประกอบการคุณของคุณ คุณเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของ
มีกรรมสิทธิ์หรือถ้าเกิดมีการเช่าก็ต้องมีสัญญาเช่า
อันนี้ถือว่าคุณมีหน้าร้านแล้วอันนี้เข้าธุรกิจแล้ว
ค่ะ อ่า อ่า
หรือคุณมีการจ่ายค่านายหน้าในการดำเนินงานเป็นรูปแบบธุรกิจแล้ว
ค่ะ
จ่ายค่านายหน้าให้คนหาลูกค้ามาให้อะไรเงี้ย
หรือมีการจ้างลูกจ้างมีลูกจ้าง
หรือ มีลูกจ้าง
ลูกจ้างนี้
มีการจ้างลูกจ้าง
ต้องเข้าประกันสังคม
ลูกจ้างก็เข้าประกันสังคมมีการหักค่าใช้จ่ายลูกจ้างของลูกจ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบธุรกิจ
หรือมีการหักหน้าที่จ่ายค่ะ ค่ะ
มันคือพอเป็นธุรกิจคุณต้องมีลูกจ้างอยู่แล้วพอมีลูกจ้างหนึ่งคนคุณก็ต้องทำประกันสังคม
ค่ะ อืม
เมื่อเขามีรายได้คุณต้องหักหน้าที่จ่าย
ค่ะ
ถ้าเกิดเขามีเงินได้ถึงเกณฑ์
อือหือ
อันนี้ก็คือในรูปแบบธุรกิจแล้วก็มีการจ่ายค่ารับรองลูกค้าด้วย เพราะการทำธุรกิจคุณจะต้องมีการจ่ายค่ารับรองลูกค้า
พาลูกค้าไปเลี้ยงรับรอง
เออใช่ใช่
ค่ะ
คือหรือถ้าเกิดให้ผมมองแบบสรุปเลยนะการที่จะบอกเป็นธุรกิจก็คือคุณมีสำนักงานที่ตั้งที่แน่นอนชัดเจน
มีลูกค้าเอ้ยมีลูกน้องมีลูกจ้าง
มีลูกน้องมีการทำงานอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปมองเลยว่าจดทะเบียนเป็นนิติหรือไม่เป็นนิติเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณเข้าเกณฑ์ว่าคุณมีกรรมสิทธิ์ในสำนักงานอาคารหรือมีการสัญญาเช่าทำ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยมันถือว่าเป็นธุรกิจเลย
ค่ะ
คราวนี้ผมขอหยิบ คำของสรรพากรมา
ข้อหารือ
ข้อลือเขาบอกว่าการที่จะบอกว่าเป็นการประกอบธุรกิจได้คือ1จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และมีการจัดตั้งสำนักงาน อาคารเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองหรือเป็นการเช่าก็จะต้องมีหลักฐานในการเช่าสัญญาเช่า มีการลงทุนด้วยการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือค่าใช้จ่าย สำนักงานและมีการจ้างลูกจ้างมีการหักประกันสังคมมีการหักค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายในการประกอบกิจการเช่นค่ารับรองลูกค้าหรือค่าบริการเพื่อประโยชน์ในการติดต่องานกับลูกค้าไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นพวกค่านายหน้าไง
อือหือ
6มีหนังสือรับรองจากบริษัทในการทำสัญญาติดต่อธุรกิจกัน เนี่ยมันเข้าประมาณเนี้ยต้องถือเป็น40วงเล็บ8เลย
อืม ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าลักษณะของการทำธุรกิจ
ลักษณะการธุรกิจดังนั้นถ้าจะเป็นธุรกิจ40วงเล็บ8ได้ต้นทุนสูงหรือไม่ก็เป็นธุรกิจเนี่ยนะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะ 2อย่างก็ได้คือมีแค่มาอย่างเดียวก็ถือเป็น
ค่ะ ค่ะ เข้าอย่าง
40 วงเล็บ8แล้ว
เข้าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็น40วงเล็บ8แล้ว
ถ้าไม่เข้า
ก็เป็น6หรือเป็น7หรือว่าเป็น2ก็ว่ากันไป
แล้ว7กับ8ต่างกันไง
7ก็ต้องมี
7กับ8ต่างกันไงเอาแค่นี้7กับ8ต่างกันไง
7คือวิชาชีพอิสระส่วน8 เป็นการเหมา
7 ไม่ใช่วิชาชีพอิสระ7เป็นวิชาชีพอิสระได้ไง
เอ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะอาจารย์อันนั้น6 7คือในเรื่องของการรับเหมาวัตถุดิบที่สำคัญพวกอุปกรณ์เครื่องมือที่สำคัญ
ผมว่า7กับ8ต่างกันแค่เพียงว่า8มันคือการ มีต้นทุนสูงและเป็นธุรกิจ
8เป็นต้นทุนสูง7 ไม่ใช่
7มันไม่ใช่ 7มันไม่มีต้นทุนสูงแล้วมันไม่เป็นธุรกิจ
ใช่ค่ะใช่
มันก็เลยเป็น7
ใช่ค่ะ
ถ้ามีต้นทุนสูงมีการประกอบธุรกิจเป็น8
อ่าค่ะใช่ใช่
แค่นั้นเอง สรุปคุณสับสนป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ค่ะ
สับสนป่ะ
ไม่ค่ะ
ว่ามันต่างยังไง7กับ8
ไม่สับสน
เมื่อกี้ผมเห็นคุณพูดสับสนนะ
ไป6ค่ะอาจารย์